ครับสวัสดีว่านะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับจากแบรนด์ OnePlus ก็คือ OnePlus Nord สาม ห้าจี นะครับชื่อสั้นเหลือเกินนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่ารื้อฟื้นความขลังของ Nord กลับขึ้นมาอีกรอบจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสัมผัสถึงความเป็น OnePlus จริงๆเนี่ยควรจะเริ่มจาก Nord ไม่ค่อยแนะนำให้เริ่มจาก Nord ซี อี เท่าไหร่เพราะว่า ดี เอ็น เอ ของความเป็น OnePlus เนี่ยนะครับ Nord จะเยอะจนเกือบจะเท่า Number แล้วแต่ว่าราคาเนี่ยหารครึ่งแต่แน่นอนว่าความแรงหรือว่าประสิทธิภาพโดยภาพรวมเนี่ยนะครับไม่สามารถสู้ Number Series ได้เพราะไอ้นั้นมันราคา สี่หมื่น ไอเนี่ยราคามันจะต่ำกว่า สองหมื่น อยู่แล้วนะครับโอเคทีนี้ OnePlus Nord สาม ห้าจี นะครับผมได้ลองไปใช้งานมาก่อนที่มันจะเปิดตัวเนี่ยประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับนี้ OnePlus ประเทศไทยเขาใจดีส่งให้เรามาลองเล่นนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าใช้งานมามีทั้งจุดดีจุดเสียนะครับเดี๋ยวลองฟังไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อไปใช้งานมันมีข้อดีอะไรบ้างมันมีข้อเสียอะไรบ้างโอเคสเปคโดยคร่าวๆนะครับของ OnePlus Nord สาม ห้าจี นะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นจอแบบ เอช ดี อาร์ สิบ นั่นนู่นนี่นะครับตั้งแต่เขาเริ่มทำ Nord Series มาเนี่ยนะครับตัวนี้คือตัวที่จอใหญ่ที่สุดแล้วเท่าที่ Nord เคยมีมา ซี พี ยู ที่เขาให้มาครับ Dimensity เก้าพัน ห้าจี นะครับเป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบ สี่ นาโนเมตร เป็น ซี พี ยู ระดับเรือธงครับ แรมครับให้มา สิบหก กิกแบบ ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ คุณฟังไม่ผิดครับ Mid Range ให้ แรม สิบหก กิกมาเลยในตัวที่ขายในไทย แล้วก็ Storage ให้มา สองร้อยห้าสิบหก กิก ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นั่นเป็นที่มาว่าทำไมคะแนน antutu พี่แกถึงไปแตะ หนึ่ง ล้านได้ในโหมด Performance ตัวกล้องหน้านะครับให้มา สิบหก ล้านนะครับเป็นความละเอียดเดียวกันเลยกับ OnePlus สิบเอ็ด นะครับกล้องหลังครับใช้ตัวเดียวกันด้วยนะครับ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านนะครับมีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ถ่ายวิดีโอระดับ โฟร์ เค ได้นะครับแล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านเลนส์ macro สอง ล้านไฟแฟลชมีมาให้ด้วยด้านหลังนะครับตัวแบตเตอรี่ครับให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับเซลล์แบตที่เขาใส่มาให้เนี่ยนะครับเป็นเซลล์แบต gen ใหม่ก็คือเรียกว่าเป็นเซลล์แบตที่สามารถชาร์จได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย ครั้งโดยที่สุขภาพแบตไม่ได้ลดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในกล่องเนี่ยนะครับมีอะแดปเตอร์ fast charge มาให้ แปดสิบ วัตต์ไม่ต้องซื้อเพิ่มพร้อมใช้งานฟีเจอร์อื่นนะครับเช่นการใช้งาน ไอ อาร์ Infrared รุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับหรือว่าจะเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับตัวนี้เนี่ยอัปเดตเวอร์ชัน Android ได้ สาม ปีนะครับความปลอดภัยอีก สี่ ปี อันนี้คือสิ่งที่ OnePlus เขาการันตีมาให้เลยนะครับตัวระบบระบายความร้อนด้านในเนี่ยให้มาเป็นเหมือนกันเลยกับตัว OnePlus Number Series เขาเรียกว่า Vapor Chamber รูปแบบใหม่แล้วก็ซอฟต์แวร์ด้านในที่ช่วยเรื่องของการจัดสรรพลังงานจัดสรรแรมจัดสรรข้อมูลทั้งหลายเลยนะครับก็มาจากรุ่นพี่ Number Series เหมือนกันการเล่นเกมเนี่ยสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะคือเอาไปเล่นเกม พับจี ในอดีตเนี่ยนะครับเขาได้เป็น Premium Partner กับ พับจี Mobile นะครับก็จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลกที่เปิด เก้าสิบ frame rate เล่นได้ใน พับจี Mobile สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับอยากจะบอกว่าถ้านับในราคาไม่เกิน สองหมื่น นะหนึ่งใน ห้า รุ่นที่มีอยู่ในท้องตลาดบ้านเราที่สามารถเล่นได้ตัวนี้คือหนึ่งในนั้นแล้วเป็นตัวที่เล่นได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับก็คือสามารถจะเล่น พับจี Mobile นะครับเปิดกราฟิกระดับต่ำ frame rate เก้าสิบ frame rate เล่นแล้วก็เล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้แบบชิวๆสิวๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้าง happy ถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบการเล่นเกม พับจี Mobile คุณจัด OnePlus Nord สาม ไปได้เลยนะครับ frame rate เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเราจะเล่นแบบจริงจังนะมันจะเกาะอยู่ที่ประมาณแบบ แป ดสิบ เก้าสิบ อาจจะมีหล่นลงมา เจ็ดสิบ บ้างนะครับในบางจังหวะถ้าเกิดว่าเราบันทึกหน้าจอหรือว่าอยู่ในวงท้ายๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยภาพรวมคือลื่นแล้วก็เหมือนกับหน้าจอของเขาเนี่ยนะครับในความรู้สึกผมนะมันเราไปเล่นเกม พับ จี ได้ค่อนข้างดีตรงที่ว่า หนึ่ง ใหญ่ สอง ขอบจอมันเนี่ยมันเป็นขอบจอแบบแบนๆมันไม่ได้เป็นเหมือนกับพวก Realme Oppo หรือหลายๆแบรนด์ในราคานี้ที่ทำจอโค้งมาแน่นอนว่าจอโค้งมันได้ความพรีเมียมครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ชอบเล่นเกมมากๆจอโค้งมันจะมีปัญหาคือเล่นเกม พับ จี แล้วมันจะลั่นขอบๆได้ง่ายถูกป่ะไอเนี่ยไม่ลั่นนะครับเพราะว่าเป็นจอแฟลตเขาทำมาคล้ายๆกับ OnePlus สิบ ที อ่ะที่ตัวนั้นออกแบบมาเพื่อคนเล่นเกมใช้งาน gyroscope feeling การ touch สีสันหน้าจอลำโพงแยกเสียงซ้ายขวาทุกอย่างสำหรับผมถ้าเกิดว่าชอบเล่นเกม พับ จี หนึ่งร้อยเต็มสิบเอาไปเลยสามารถเล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้ด้วยแต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าคุณบันทึกหน้าจอเนี่ย frame rate เขาจะ drop ลงมาเหลือประมาณ เจ็ดสิบ ซึ่งก็ยังถือว่าลื่นกว่าการเล่นเกมแบบ หกสิบ ทั่วไปอยู่แล้วนะครับอีกเกมหนึ่งนะครับที่แบบเป็นขวัญใจมหาชนก็คือเกม อาร์ โอ วี นะครับคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเครื่องที่เราได้มาเนี่ยยังเป็นเครื่อง prototype อยู่ดังนั้นซอฟต์แวร์หลาย ๆ อย่างยังไม่ได้เสถียรเอาเท่าที่ผมเล่นอยู่ในวันนี้ก่อนเกม อาร์ โอ วี ในวันที่ผมเล่นอยู่เนี่ยครับมันจะมีอาการ frame rate ร่วงเวลาเราบันทึกหน้าจอ หรือว่าเวลาเราใช้งานผ่าน ห้าจี คือผมพยายามปรับทุก setting แล้วนะครับของเกม อาร์ โอ วี ว่าแบบเอ้ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับเป็นที่เครื่องไหมในความเป็นจริงคือผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะซอฟต์แวร์มากกว่าเพราะว่าผมปรับต่ำสุดแล้วเนี่ยนะครับความแรงระดับ antutu หนึ่งล้านเนี่ยยังไง frame rate มันก็ต้อง หกสิบ นิ่งถูกไหมตัวเนี้ยเกม อาร์ โอ วี นะไม่ว่าคุณจะปรับ setting ไหนมันจะ frame rate อยู่ประมาณ ห้าสิบ คิดว่าน่าจะเป็น bug ของตัวซอฟต์แวร์ที่ผมลองเล่นนะครับเพราะว่าเราได้เล่นมาก่อนที่มันจะเปิดตัวเนาะก็บอกไว้ก่อนเผื่อว่าโอเคคุณซื้อไปแล้วคุณเล่นเกมเจอ feeling แบบนี้คุณจะไม่ต้องตกใจเพราะผมก็เจอเช่นเดียวกันอีกเกมหนึ่งนะครับที่ไปเล่นมาก็จะเป็นเกม Asphalt เก้า นะครับ Asphalt เก้า เนี่ยเล่นได้สบายนะครับแล้วก็ผมค่อนข้างชอบตรงที่จอใหญ่นะครับเวลาดูรถชนกันหรือดูสีสันหน้าจอเวลาเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรเงี้ยค่อนข้าง perfect เลยนะครับถ้าเกิดว่าจะซื้อไปเล่นเกม Asphalt เก้า นะกราฟิกที่คุณปรับได้คุณปรับได้เหมือนกันเลยกับพวกแก๊ง Snapdragon แปด Gen หนึ่ง หรือไม่ก็เป็น แปด Gen สอง หรือจะเป็นแบบพวก แปดแปดแปด อะไรเงี้ยครับปรับได้เหมือนกันเพราะมันเป็น ซี พี ยู ระดับเรือธงเหมือนกันเกมมันก็เลยเปิดให้นะครับ Asphalt เก้า ผมให้ประมาณ สิบ สิบ นะครับ gyroscope ใช้งานดีนะครับสีสันดีเสียงดีผ่านลื่นปื๊ดสกูดการ์ดอีกเกมหนึ่งนะครับที่ไปเล่นเกมมาแล้วรู้สึกว่าเออ happy เหมือนกันก็น่าจะเป็น Dead by Daylight นะครับ Dead by Daylight ก็สามารถปรับสูงได้นะครับเปิด หกสิบ frame rate เล่นได้ ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่า mid range หลาย ๆ ตัวเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่น Dead by Daylight ให้มันลื่น ๆ นะอาจจะต้องปรับกลางเอานะครับหรือถ้าเกิดว่าบันทึกหน้าจอเนี่ยอาจจะต้องปรับต่ำเอาเลยด้วยซ้ำนะครับตัวเนี้ยคุณสามารถปรับสูงเปิด หกสิบ เฟรม บันทึกหน้าจอไปได้ด้วย ซี พี ยู ที่แรงมากๆ ด้วยแรมที่เยอะมากๆ ด้วย storage ที่อ่านเขียนไวพอสมควรนะครับ ก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าอยากจะซื้อมาเพื่อเล่นเกม Dead by Daylight นะครับ หรือว่าความใหญ่ของเกมประมาณนี้เหมือนกันเนี่ยนะครับ เล่นได้นะครับ สุดท้ายครับก็คือเกม Genshin Impact นะครับ ผมให้อยู่ในระดับแบบค่อนข้างดีดีกว่านะครับ คือถามว่าดีไหมดีครับ ห้าสิบห้า หกสิบ อย่างเงี้ยมีให้เห็นอยู่บ้าง แต่ว่าเวลาเราแบบบวกกันเยอะๆ หรือว่าอยู่ในเมือง หรือว่าตีมอนที่มันตัวใหญ่ๆ ต้องสาด skill เยอะๆเนี่ยครับ frame rate ก็มีให้ร่วงเห็นอยู่บ้างดังนั้น คะแนนสำหรับเกม Genshin เนี่ยผมว่าใน rate ราคาสัก สองหมื่นนะก็คงให้ประมาณ เก้า อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี แต่ไม่ได้ดีเวอร์ๆนะครับอาจจะต้องปรับกลางเล่นเอาในการเล่นเกม Genshin Impact ถ้าอยากเล่นนานๆโอเคปัญหาในการใช้งานมีไหมสำหรับสาย performance คำตอบคือมีนะครับตัวน้องเขาค่อนข้างบางนะครับคือน้ำหนักของเขาเนี่ยนะครับไม่ถึง สองร้อย กรัม แล้วก็บางเนี่ยน่าจะประมาณ แปด มิลกว่าๆไม่ถึง เก้า มิลด้วยซ้ำอ่ะแล้วคุณลองคิดสภาพนะครับว่าคุณมี ซี พี ยู แรงมากๆขนาดนี้ คุณมีจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ใช้งานอยู่นะครับแต่ตัวเครื่องบางเบาปัญหาความร้อนตามมาแน่นอนต่อให้มีระบบระบายความร้อนดีแค่ไหนสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงมันก็มีผลถัดไปเป็นเรื่องของตัวกล้องของเขาผลลัพธ์ที่ได้ครับถ้าเป็นภาพนิ่งกล้องหน้านะคุณภาพสำหรับผมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรถ้าคุณชื่นชอบการเซลฟี่แบบสวยๆตามสไตล์ Oppo Vivo Realme อะไรประมาณนี้ครับมันให้ได้อันนี้ก็จะตอบโจทย์วัยรุ่นมากกว่าในการใช้งานเซลฟี่กล้องหน้าคือผู้หญิงใช้ก็ได้ผู้ชายใช้ก็ดีถ้าไม่ชอบการปรับแต่ง beauty มากมายนักอ่ะก็ไปลบเอาถ้าวันใดวันหนึ่งแฟนคุณจะยืมมือถือคุณไปถ่ายเหมือนผมอย่างเงี้ยเมื่อเช้าแฟนยืมไปถ่ายอ่ะก็ให้เขาไปถ่ายภาพเขาก็สวยพร้อมใช้งานได้อะไรประมาณนี้ในฝั่งของกล้องหลังนะครับห้าสิบล้าน Sony เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ดีไหมถ้าถามผมนะผมว่าดีดีมากจนแบบโอเคราคานี้น่าจะเป็นแบบ top top ได้เลยนะครับ auto focus ดีสีสันดี เอช ดี อาร์ ดี detail ดีแล้วก็สามารถใช้เลนส์หลักห้าสิบล้านเนี่ยนะครับมาเพิ่มระยะได้คือปกติเวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับห้าสิบล้านมันก็จะเป็นระยะประมาณยี่สิบสี่มิลลิเมตรเนาะก็จะเป็นเลนส์แบบ normal อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราอยากจะใช้ระยะ สอง เอ็กซ์ คล้ายๆกับพวกกล้องของ iPhone ที่มันมีเลนส์ซูมในพวก iPhone สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max อะไรเงี้ยที่มันจะมีระยะ สอง เอ็กซ์ ให้ได้ใช้งานเป็น Portrait Mode สวยๆอ่ะไอตัวนี้ทำได้เช่นเดียวกันนะครับในการถ่ายภาพปกติซึ่งคุณภาพที่ออกมาดีมากนะครับสวยถ้าเกิดคุณเป็นสไตล์ที่แบบถ่ายแล้วพร้อมลงได้เลยอ่ะหรือว่าชอบสีป๊อปป๊อปแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยอะไรเงี้ยครับคุณน่าจะชอบมันสวยมากครับอันนี้เอาจริงนะจากใจผมเลยนะกลางวันก็ดีกลางคืนก็ดีอาหารคนวิวทิวทัศน์ของเล่นใช้ได้หมดโอเคอีกอันนึงที่มันให้มาก็คือพวกโหมด Portrait นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยโหมด Portrait เหล่านี้ OnePlus จะไม่มีจะมีกันก็แต่ใน Oppo Realme อะไรพวกนี้ครับถามว่า OnePlus มีได้ไงก็อย่างที่รู้กันนะครับเขาเป็นพี่น้องกันเนาะดังนั้นคุณก็จะมี bokeh อย่างเช่น bokeh ปกติ bokeh Fair Portrait นะครับ LUT นู่น LUT นี่ LUT นั่นใส่แต่งผิวนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยถ้าคุณชื่นชอบการถ่าย Portrait สวยๆซึ่งจริงแล้ว OnePlus สาย gaming อย่างเราไม่ได้ถ่ายอะไรอยู่แล้วเนี่ยนะครับคุณใช้ได้เลยส่วนอีกสองอันที่ให้มาแต่ว่าไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่คือเลนส์ Ultra Wide แปดล้านนะครับเลนส์ Ultra Wide เนี่ยที่ผมคาดหวังกับ rate ราคานี้คืออยากให้มัน auto focus ได้หรือว่าอย่างน้อยสุดนะครับกว้างสะใจหน่อยหรือไม่ก็สิบสามล้านหรือสิบสองล้านหน่อยแบบคล้ายๆกับ Samsung คล้ายๆกับ iPhone อะไรเงี้ยอยากได้เลนส์ Ultra Wide แบบนั้นเพราะเราเป็นคนที่ชื่นชอบเลนส์ Ultra Wide มากแต่ว่ารุ่นเนี้ยเลนส์ Ultra Wide มันแบบแคบไปหน่อยถ้าถามผมนะเลนส์ Ultra Wide มันจะแคบไปนิดนึงแล้วก็คุณภาพเวลาถ่ายกลางคืนหรือว่าเวลาเราถ่ายเลนส์หลักเลนส์ Ultra Wide มารวมภาพกันอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีความโดดกันของสีพอสมควรดังนั้นคะแนนเลนส์ Ultra Wide เนี่ยถ้าเต็มสิบนะผมให้ประมาณสักเจ็ดนะครับส่วนเลนส์ macro สองล้านเนี่ยเอาไปเลยสี่เต็มสิบคือใช้เลนส์หลักห้าสิบล้านอ่ะกด สอง เอ็กซ์ ถ่ายดีกว่าให้มาเนี่ยผมคิดว่าให้มากันโดนด่าเฉยๆนะหรือไม่ก็ให้มาครบๆงั้นแหละแต่ว่าใช้งานจริงเนี่ย ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเลนส์ macro สองล้านเนาะถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้ด้วยนะครับนี่คือคุณภาพของรูปภาพครับในกล้องหน้าแล้วก็ในกล้องหลังมันเหมือนกับมันมีลูกเล่นโหมด Pro ที่เราสามารถเอาไปถ่ายพวกไฟล์ RAW อ่ะแล้วมาแต่งต่อได้อ่ะเหมือนกันเลยกับเรือธงถ้าใครชื่นชอบการแต่งภาพหลังจากถ่ายเสร็จแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวแรกที่ทำได้แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับในฝั่งของงานวิดีโอนะครับงานวิดีโอตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหลังได้ โฟร์ เค สามสิบ นะครับแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ นะครับ ถ้าเกิดเราจะเอาไปใช้งานนะ เลนส์หลัก โฟร์ เค สามสิบสำหรับผมใช้ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานไมค์แยกได้ครับ เสียบเข้าตูดผ่านพอร์ต Type C อาจจะเป็นไมค์ ดี เจ ไอ อาจจะเป็นไมค์ Rode หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เสียบได้นะครับ จะถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอไลฟ์ขายของได้หมดไม่มีปัญหานะครับ คุณภาพ bitrate ที่ออกมาครับอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ ไอเนี่ยเหมือนเลนส์หลักอะแบกไว้ในงานวิดีโอ แต่ว่าเลนส์อื่นเนี่ยจะค่อนข้างธรรมดาไปนิดนึงนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบการใช้งานแค่เลนส์เดียว ก็คือเลนส์หลักในการถ่าย โฟร์ เค หรือ Full เอช ดี หกสิบ ใช้ได้นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นอย่างเช่น การถ่ายวิดีโอ bokeh นะครับ ก็จะมี bokeh ที่แบบว่าน่ารักน่ารักนิดนึงนะครับ มี LUT มาให้ใช้งาน ถ้าชื่นชอบเลนส์หลักผ่าน แต่ถ้าคุณต้องการเลนส์อื่นร่วมด้วย เช่นเลนส์ Ultra Wide ระดับ โฟร์ เค ไม่มีมาให้ เลนส์ Ultra Wide เนี่ยสูงสุดที่ถ่ายได้คือ Full เอช ดี นะครับ มุมมองก็ค่อนข้างแคบ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะถ่ายแบบ เอ ไอ หรือว่าถ่ายแบบย้อนแสง เปิด Live เอช ดี อาร์ เหมือน iPhone เหมือน Samsung เรือธงอะไรเงี้ยครับ มันทำได้แค่เลนส์หลักแบบ Full เอช ดี แต่เลนส์อื่นทำให้ไม่ได้เลย อันนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าโอเค มีข้อจำกัดมาก ๆ ในการใช้งานวิดีโอเลนส์ Ultra Wide รวมถึงถ้าเกิดว่าคุณไปถ่ายกลางคืนเลนส์ Ultra Wide Noise จะขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ อาการย้วยก็มีบ้างนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากเท่ากับสมัยก่อนแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมาะสมกับราคา สองหมื่นนึกออกไหมในฝั่งของกล้องหน้าครับ อันนี้เป็นปกติของมือถือจีน ก็คือกล้องหน้า Full เอช ดี สามสิบ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ยอมใส่ โฟร์ เค สามสิบ มาเหมือนกับ Notch ตัวแรก อันนี้งงนิดนึง ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้ สวยไหมสวย กว้างไหมกว้าง ลูกเล่นมีครบไหมครบ คือมันไม่ติดอะไรเลยครับ ถ้าเกิดคุณจะเอามาใช้งานแบบทั่วๆไปแบบ user ทั่วๆไป ถ่ายลง TikTok ถ่ายลง IG ความละเอียดแค่ เอช ดี อะไรเงี้ย มันก็โอเค แต่ว่าถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์อย่างผม หรือว่าแบบเป็นคนที่ทำงานด้านวิดีโอจริงจังมากๆเนี่ยครับ สิ่งเราคาดหวังคือหนึ่ง Auto Focus ซึ่ง Notch ตัวแรกมันให้มา แต่ตัวนี้ไม่ได้ให้ หรือว่า โฟร์ เค สามสิบ ซึ่ง Notch ตัวแรกให้มา ตัวนี้ไม่ได้ให้มา มันก็เลยรู้สึกแบบเออทำไมมันไม่มีมาให้เราอยากได้ ถัดไปเป็นการใช้งานโซเชียลมีเดียดูหนังฟังเพลง ตัวนี้ถามว่ามันมันติดขัดตรงไหนไหมไม่ครับ จอใหญ่นะครับ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว จอเนี่ย refresh rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ panel ของหน้าจอเนี่ยเป็น แอล ที พี เอส AMOLED มันจะเป็นจอที่มีคุณภาพมากๆนะครับ แล้วก็สีสันที่ออกมาจะค่อนข้างดี รวมถึงคนที่ชื่นชอบการดูหนังผ่าน Netflix นะครับ ผมเล่นสมาร์ทโฟนใน rate ราคานี้มาหลายตัวมาก นับรุ่นได้เลยที่จะสามารถดู Netflix แบบ เอช ดี อาร์ ได้ OnePlus ครับ Netflix เนี่ยนะครับเขาติดมาให้เลยจากโรงงานด้วย เป็นไอคอนแรกเลยนะครับที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ ดังนั้นคุณไม่ต้องสืบครับว่าทำไม rate ราคานี้หลาย ๆ ตัวถึงดู เอช ดี อาร์ ไม่ได้ ทั้งที่จอรองรับ ทั้งที่ ซี พี ยู รองรับ แต่ OnePlus จออาจจะไม่ได้ดีเท่าหรอก แต่ว่าปึ๊กกว่า เรียกว่าปึ๊กกว่า ปกติเนี่ย แอล วัน เนี่ยเราเจอกันปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นความสามารถในการแสดงผล เอช ดี อาร์ เนี่ยปกติตรงนี้จะไม่มีกัน ไอ้นี่ครับ เอช ดี อาร์ เท็น แบบ เอช อี วี ซี ซะด้วยยัดเข้ตัวนี้ลำโพงค่อนข้างดีนะ ความดังเนี่ยถ้าแบบเปิด volume ปกติของสมาร์ทโฟนใน rate ราคาไม่เกิน สองหมื่น เราจะเปิดประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้อาจจะลดลงมานิดนึงครับ เปิดแค่ เจ็ดสิบ หรือ หกสิบห้า เนี่ยก็เริ่มดังแล้วนะครับ แต่ว่ามิติเสียงบนล่างซ้ายขวาอะไรเงี้ยอันนี้ผ่านเลยนะครับ รวมถึงตัวโหมดในเรื่องของการสั่นของเขาด้วย บางคนเนี่ยนะครับชื่นชอบการพิมพ์ไปแล้วให้มันสั่นนะครับ ตัวนี้พิมพ์ง่ายแล้วก็ feeling การสั่นเนี่ยสามารถไป custom ได้เพราะว่ามอเตอร์สั่นที่เขาให้มาข้างในเนี่ยนะครับเป็นมอเตอร์สั่นระดับเรือธงเขาเรียกว่า O-Haptic นะสามารถมาสั่งงานเพิ่มเติมได้ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าไม่ใช่เรือธงของ OnePlus มักจะไม่มีอยู่จุดหนึ่งครับที่สำหรับผมนะถ้าเกิดคุณจะเอาไปใช้งานทั่วๆไปหรือว่าใช้งานโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับในฐานะแฟนคลับ OnePlus นี่คือจุดที่ผม happy ที่สุดแล้วนั่นก็คือ Alert Slider ปุ่มนี้สามารถที่จะ Custom Mode ของการแจ้งเตือนได้ สมมุติว่าเราใช้งานในชีวิตประจำวันอะเราก็เปิดโหมดปกติก็คือโหมดเสียงเวลามีใครโทรมาแจ้งเตือนมาเสียงก็ดังได้ปกตินะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันแค่สั่นบางทีแบบประชุมอยู่อะแต่ว่าต้องการรับรู้เรื่องภายนอกด้วยก็ดึกขึ้นมาอันหนึ่งก็จะเป็นสั่นอย่างเดียวไม่มีเสียงนะครับหรือถ้าเราอยากจะปลีกวิเวกจะนอนละแต่ว่าไม่อยากจะไปเปิดโหมดห้ามรบกวนนั่นนู่นนี่คุณผลักขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นโหมดเงียบอะไรแบบนี้ครับซึ่งมันดีมากอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆใน OnePlus Nord สาม ห้าจี ตัวนี้คือความบางความเบานะครับก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่ถ้าเกิดคุณชอบการพกพาก็จะชอบนะครับแล้วก็เขามีพวกอินฟราเรดมาให้ใช้นะครับหลายๆแบรนด์ตัดทิ้งกันไปแล้วนะครับเขาจะมีแอปติดมาให้เลยนะด้านหน้าชื่อแอปว่า ไอ อาร์ Remote ครับเราอยากจะเปิดปิดอะไรเราก็สามารถ add ทีวงทีวีอะไรพวกนี้เข้าไปได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับอยากจะโม้ก็คือ ROM มัน clean ครับคือหน้าตาของเขาเนี่ยจะไม่เหมือน OnePlus ในยุคแรกๆแล้วนะครับมันจะคล้ายๆกับ Realme คล้ายๆกับ Oppo อะไรเงี้ยอาจจะชื่อ Oxygen โอ เอส แหละแต่ว่าทุกคนก็รู้ใครๆก็รู้ว่ามันมันมันไม่ใช่ OnePlus ที่แบบสมัยก่อนที่แบบโอ้ custom นั่นนู่นนี่ได้เยอะเพียงแต่ว่าแอปขยะจะไม่มีเลยถ้าคุณลองสังเกตนะเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอแค่เนี้ยของ Google ของจำเป็นที่ต้องใช้ widget ของ OnePlus ใครที่แบบเบื่อมือถือจีนญี่ปุ่นเกาหลีก็ได้อะที่เป็น Android แล้วเวลาเราเปิดเครื่องมาแล้วแม่งมีอะไรเยอะแยะที่กูแบบกูไม่ได้ติดตั้งอะเอามาทำไมอะคุณมาซื้อ OnePlus เลยครับจุดที่ผมไม่ชอบในการใช้งานทั่วๆไปเหรอส่วนใหญ่ชอบหมดยกเว้นมอเตอร์สั่นที่มันสั่นสั้นนิดนึงอีกอันนึงน่าจะเป็นความร้อนหรอมั้งอย่างที่บอกไปว่าความร้อนเนี่ยมันขึ้นค่อนข้างง่ายนะครับนี่คือสองเรื่องที่ผมไม่ชอบอย่างอื่นผม happy หมดในการใช้งานทั่วๆไปนะครับอีกอันนึงนะครับก็คือตัว fast charge แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ fast charge ให้มา แปดสิบ วัตต์ในกล่องพร้อมใช้งานนะครับผมไม่ได้จับตั้งแต่ศูนย์จนถึงหนึ่งร้อยนะผมจับตั้งแต่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับจนถึงเกือบเกือบหนึ่งร้อยคือผมมีเวลาให้ สามสิบ นาทีนะครับผมได้แบตเตอรี่เพิ่มมา เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ นาทีก็คือถ้าเกิดว่าคุณแบตหมดกริบๆนะครับคุณก็จะใช้เวลาประมาณสักสามสิบห้า นาทีเต็มซึ่งเร็วมากนะครับส่วนการกินแบตเตอรี่ถามว่ากินเยอะไหมผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ตรงกลางระหว่าง mid range กับเรือธงแบตเตอรี่นะครับถ้าเราเล่นเกมผ่าน Wi-Fi แบตเตอรี่จะลดไปประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับเปิดแสงสว่างหน้าจอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าว่าเราเล่นเกมผ่าน ห้าจี อันนี้จะเริ่มกินขึ้นมาแล้วนะครับ ห้าจี เนี่ยหนึ่งชั่วโมงจะลดไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับเทียบกับสมาร์ทโฟน mid range ดูหนัง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าถือว่าอึดแหละแต่ไม่ได้อึดเวอร์ๆนะครับเอาไปเล่น TikTok ผ่าน ห้าจี มานะครับแบตเตอรี่ก็ลดไปประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณนี้นะครับใน หนึ่ง ชั่วโมงแล้วก็ไปถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค มานะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะลดไปประมาณ ยี่สิบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าแบตเตอรี่ในการใช้งานทั่วๆไปอึดไหม ผมอาจจะให้ประมาณแบบพอดีวัน สมมุติว่าคุณเอาไป เก้าโมงเช้า หกโมงเย็นเนี่ยยังไงก็หมดละ ด้วยความแรงของมัน ด้วยขนาดหน้าจอที่ใหญ่ของมันทำให้อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อึดเวอร์ๆตามมิลลิแอมแบตที่มันให้มา นี่คือความเร็วของ Wi-Fi แล้วก็ ห้าจี ห้าจี ที่วัดได้แถวๆบ้านผมนะ ก็ประมาณ หกร้อยทับหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยห้าร้อย หกร้อย ห้าร้อย หกร้อย คุณดูดิ เป็นความเร็วที่สามารถใช้งานได้แบบชิวๆเลย สมมุติว่าบ้านคุณไม่มี ห้าจี เนี่ย สี่จี Plus ก็จะวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซึ่งก็ถือว่าสูงมากๆนะครับ คุณสามารถดาวน์โหลดงานได้แบบชิวๆเพียงแต่ว่าถ้าอยู่ในเขตเมือง หรือว่าเขตที่มันมี ห้าจี อยู่ ยังไงซะมันก็ดีกว่า ส่วน Wi-Fi ครับก็ไม่ได้แพ้กันเลยนะครับ สูงสุดนะ วิ่งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบทับหกร้อย นะครับ ก็เป็นความเร็วของ Wi-Fi หก นะครับ ก็ใช้งานได้สบายๆ ชิวๆสิวๆ นะครับ ก่อนจะจบไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตฝากโปรโมชั่นแล้วก็ราคาของน้องเขาอีกจักถือแล้วกันเนาะ ราคาแล้วก็โปรโมชั่นของเขานะครับ ในวันที่ ห้า จนถึงวันที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ เขาจะมีส่วนลดให้นะครับ จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เขาจะมีส่วนลดให้ สองพัน บาทนะครับ ลดลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ พร้อมกับของแถมอีก สอง อย่างนะครับ ก็คือ OnePlus Nord สาม Sandstone Bumper Case นะครับ อย่างที่บอกว่าในกล่องไม่ได้มีเคสมาให้เนาะเขาก็จะให้ตัวเคสที่เป็น Sandstone หรือว่าแบบเคสราคาแพงของเขาเนี่ยให้มาด้วย หนึ่ง อันนะครับ พร้อมกับ OnePlus eVIP Card นะครับ หรือประกันหน้าจอแตก หนึ่ง ปี พร้อมกันนั้นครับ ก็จะเป็นสิทธิ์ Exclusive สำหรับแฟนๆ OnePlus ประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ลุ้นรับบัตรเข้าร่วมงาน Meet Your Magic Power นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ เพียงแค่คุณเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟน OnePlus ที่เปิดตัวในปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น OnePlus สิบเอ็ด ห้าจี OnePlus Nord ซี อี สาม Lite ห้าจี หรือ OnePlus Nord สาม ห้าจี ตัวนี้ก็มีสิทธิ์ไปพบกับแจ็คสันหวังนะครับ ซึ่งเป็น brand ambassador ของสมาร์ทโฟนแบรนด์ OnePlus ใน เอเปก นี้นะ ขอบคุณ OnePlus ประเทศไทยครั้งหนึ่งนะครับ ที่ส่งรุ่นนี้มาลองเล่นก่อนที่มันจะเปิดตัวในไทย แล้วก็คิดว่าน่าเป็นคนแรกๆในไทยด้วยนะครับที่ได้ ใครอยากทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากดูอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ OnePlus Nord สาม ห้าจี คอมเมนต์ขอมาได้ เดี๋ยวจัดให้วันนี้ผมตั้มขอลาไปก่อนไปแล้วครับ สวัสดี จุ๊บๆ ไปซื้อกันด้วย